ยินดีต้อนรับสู่ Toyota Update แหล่งข้อมูลล่าสุดสำหรับคนรัก Toyota วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Toyota Highlander รถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสะดวกสบายในการใช้งาน Toyota Highlander รุ่นล่าสุดมาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่ดูแข็งแกร่งแต่ทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยว และไฟหน้าเลดรูปทรงเฉียบคมช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราให้กับตัวรถอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล Highlander ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนของภายใน Highlander มีการจัดวางห้องโดยสารที่กว้างขวางและหรูหรา รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ด คนเบาะนั่งแถวที่ สาม สามารถพับเก็บได้อย่างง่ายดาย เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงหน้าจอสัมผัสแบบขนาดใหญ่พร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และยังมีระบบชาร์จไร้สายที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางอีกด้วย สำหรับขุมพลัง Toyota Highlander ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรไฮบริดที่ให้ทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน การขับขี่นุ่มนวลระบบช่วงล่างที่ปรับจูนมาอย่างดีช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำแม้ในความเร็วสูง อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับผู้ที่ต้องการความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน เรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้กัน Toyota Highlander มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องมองรอบคันช่วยให้คุณมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง Toyota Highlander จึงเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความปลอดภัย ความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยพร้อมให้คุณเดินทางไปได้ไกลอย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล Toyota Highlander คือตัวเลือกที่น่าพิจารณาอย่างยิ่ง ขอบคุณที่ติดตาม Toyota Update แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับ Toyota รุ่นอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ